เคยเป็นกันบ้างไหมครับ เวลาเจอปัญหากับความรู้สึกและอารมณ์แบบต่างๆ ทุกคนมีวิธีแก้ไขกันแบบไหน คนหนึ่งบอกผมว่าถ้าเรารู้สึกเหนื่อยลองแก้ไขด้วยการนอน นอนแล้วก็จะหายเหนื่อย ถ้าเรารู้สึกเศร้า ให้ลองไปออกกำลังกายดู เหงื่อที่มันไหลออกมา มันจะหายเศร้าโดยปริยาย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้คิดมาก คิดมากจนปวดหัว ลองเขียนดู เขียนหนังสือ เขียนมันออกมา อยากเขียนอะไรก็เขียน ระบายมันออกมาให้หมด แล้วเราก็จะ
หายคิดมากไปเองครับ
แต่หากเครียด เครียดจนคิดอะไรไม่ออก ให้เดิน เดินเล่น เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเดินมา แล้วมันจะหายเครียด จริงไม่จริงไม่รู้ ต้องลอง แต่ถ้าหากว่ารู้สึกกังวล ขอบอกว่า ให้เรานั่งสมาธิ มีสมาธิ คิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจะหายกังวลใจไปเอง แต่หากรู้สึกว่าเราหมดไฟ หมด passion ในการทำอะไรต่างๆ ให้เราอ่านหนังสือ ศึกษาชีวิตอย่างอื่นทัด เปิดสมอง เปิดชีวิตใหม่ แต่ถ้ารู้สึกสงสัยอะไร ให้ไปถามทันที ถามให้มันกระจ่าง ถามให้หายสงสัย แคลงใจ อย่าเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว หากรู้สึกโกรธ โมโห ให้เราหาอะไรอะไรตลกตลก นั่งฟังและนั่งดู แต่หากรู้สึกขี้เกียจเกียจค้าน ให้เราวางโทรศัพท์บ้าง เพราะถ้าเรารู้สึกขี้เกียจเราจะดูแต่โทรศัพท์ ลองวางแล้วคิดถึงเรื่องอื่น ทำอย่างอื่น แต่ถ้าอยากดูหนังโป๊ให้ไปเล่นดนตรี อารมณ์มันจะผ่อนคลาย หายเสี้ยน หายเงี่ยง หายเหงานะครับสมาชิกขอบคุณที่รับชม ไปแล้ว บาย